ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยซิสเลอร์
วันนี้รักเลือกได้ พาคุณผู้ชมมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการราชดำเนิน สถาบันการศึกษาที่เปิดการเรียนการสอนมาแล้วถึง 54 ปีครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการราชดำเนิน เปิดสอนในระดับชั้น ปวช และปวส ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้มีความรู้ทักษะและจรรยาบรรณเป็นที่ยอมรับของสังคม อีกทั้งยังมุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาน้องๆ ให้บุคลากรสายอาชีพที่มีคุณภาพอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ
ต้องเชิญกูรูรักค่ะ คุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ของเราด้วยค่ะ
ขอเสียงคุณหมอพันศักดิ์นะครับ
อยากถามน้องๆว่า ถ้าความรักของน้องๆออกแบบได้เนี่ยน้องๆอยากออกแบบให้เป็นความรักแบบไหนดีนะคะ
ครับ อ๋อ
ระหว่างรักแบบหวานๆโรแมนติกค่ะสวีทหวานแหวววิดวิวนะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่รักรสจัด
อะไรคือรักรสจัด
จัดเต็มจัดหนักแบบแซ่บๆตบจูบก็ได้ค่ะคุณหมอเผื่อคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกละครไทยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ชูก้านี่ วันนี้เนี่ยเนาะเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยล่ะกันแน่นสุขสันต์วันครบรอบ2
ฮะ
เดือน8 วัน 14 นาที 40 วินาทีจ้า
ตัวเองแม่นมากอ่ะ
เอาไปเลย
อันนี้เขามีอะไรจะให้ตัวเองด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ตัวเองต้องหลับตาหลับตาก่อน
โอเคแล้วก็ได้
หลับตา แค่นั้น
มายัง
ดอกไม้สวยๆไงสำหรับนางฟ้าตัวน้อยๆของเขา นี่อันไง
หุยขอบใจนะเราสองคนเนี่ยขยันเติมความหวานกันจังเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเก็บไว้ข้างทาง
นี่ทำอะไรอะเล่นเกมหรือว่าคุยโทรศัพท์กับใครฮะ
เล่นเกมจะผ่านด่านนี้แล้วเนี่ยอะไรของเธอเนี่ย
ไหนเอามาดูหน่อยสิ
ไอ้
เอามาดู
เฮ้ยผู้หญิงคนนี้อะไรของเขาเนี่ย
จะห่วงอะไรกันนักกันหนาฮะ
โอ้
ฟุก เล่นเกมจริงด้วยอะ
นี่เลยเล่นเกมเนี่ย เสียลมเลย โอเคตัวเองเขาขอโทษตัวเองก็ได้นะเดี๋ยวอ่ะเย็นนี้เขาพาไปเลี้ยงไอติมก็ได้ร้านนี้อร่อยมาก
โอเคไหม
โอเคไอติม
ไปหาสาวๆหนุ่มๆกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับคิดยังไงก็ตอบมาอย่างนั้นไม่มีคำว่าถูกหรือว่าผิดนะครับ
รักของเราเป็นแบบไหนคะ
หวานๆนะคะ
ชอบหวานๆใช่ไหมคำพูดยังไงบ้างทำให้สุภาพสตรีคนหนึ่งรู้สึกหัวใจผ่องโตได้
พูดที่สุภาพอะค่ะ
สุภาพนะครับ ทรงผมอินเทรนด์ด้วยกลาเป๋ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
น้องบอสครับพูดถึงเรื่องความรักตอนนี้บอสมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วนะครับมันหวานหรือว่ามันแบบว่า speed
ก็มีหวานบ้างครับ ส่วนมากก็เป็นแซ่บปี
เรียกว่าครบรสครบรส
สมมุติว่าแฟนเรากำลังดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเราลองเรียกเขาให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แบบมองหน้าแฟนแล้วแบบหวานหวานเลยหวานเลยแบบสบตาแฟนเลยครับ
ตัวเอง
โอ้โห
และการกระทำเราแสดงออกยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีเกรงใจกันบ้างครับ
ครับ
เขาเป็นผู้หญิงครับเป็นเพศแม่เราครับ ก็ ให้เกียรติเขาครับ
ความรักในมุมมองของน้องเพชร รสชาติ ที่เราชื่นชอบ หวานหวานเลยชอบแบบแซ่บๆครับ
จากหน้าตาหนูก็ต้องหวานหวานค่ะเพราะหน้าตาหนูฟุ้งฟิ้ง
อ๋อ ฟุ้งฟิ้งด้วย
ถ้าหนูมีแฟนก็อยากให้แฟนเรียกว่า เขาตัวเอง
อ๋อ
เวลาแบบว่าเวลาเหนื่อยๆมาก็แบบว่าเธอเหนื่อยไหมไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ขึ้นชื่อว่าความรักก็ต้องให้มีครบรสจึงจะเรียกว่ารักกลมกล่อมแต่จะให้สัดส่วนรสรักแบบไหนมากที่สุดไปฟังความคิดเห็นจากวัยรุ่นขาช็อปที่ตลาดนัดจตุจักรกันดีกว่าว่าจะปรุงรักให้มีรสชาติแบบไหน
รักรสจัดค่ะมันเหมือนกับเป็นเพื่อนกันได้ด้วย
เป็นรักรสจัดค่ะชีวิตจะได้มีสีสันค่ะคงจะเป็นรักหวานๆนะคะแฟนก็คงแบบพูดเพราะเราก็คงแบบรู้สึกดีอยากฟัง
ผสมกันครับบางทีมันแบบเดียวมันก็น่าเบื่อไปครับ
อยากให้เป็นรักรสจัดครับให้เหมือนไปด้วยกันได้เหมือนได้ใช้เวลาร่วมกันได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นรักหวานๆค่ะเป็นแฟนกันก็อยากให้มีมุมที่น่ารักน่ารักค่ะหวานๆ
รักรสจัดครับชอบแบบลุยๆมากกว่าครับ
รักรสจัดครับมันน่าจะเฮฮาสนุกดีกว่า
รักหวานๆครับจะได้อยู่ด้วยกันนานๆครับคุยกันน่ารักน่ารัก
ชอบแบบหวานหวานยกมือขึ้นครับ
กลับมาดูผลโพลรักเลือกได้กันบ้างนะครับ น้องๆลงความเห็นว่า อยากออกแบบความรักให้เป็นรักหวานหวาน 36.89% รักรสจัด 63.11% แม่งานนี้คุณหมอพันศักดิ์จะว่ายังไงล่ะครับ
ถ้าจะมองว่าหวานหรือแซ่บ มันก็คงแล้วแต่นะครับว่าแบบไหนมันจะถูกใจเรา แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับผมเชื่อว่าถ้าน้องๆออกแบบได้นะครับนี่ก็ปีใหม่แล้วนะถ้าออกแบบได้ผมเชื่อว่าในทุกยุคทุกสมัยนี่ออกแบบเหมือนกัน ออกแบบความรักที่พูดจากันด้วยความจริงใจตะกี้นี้ก็มีคนพูดคำว่าจริงใจ การกระทำรวมทั้งคำพูดเนี่ยมันจะบอกให้เราเห็นว่าอีตาคนนี้อียายคนนี้จริงใจกับเราหรือเปล่าใช่ไหมครับน้องผมเชื่อว่าไม่มีใครบอกว่าฉันชอบคนไม่จริงใจฉันชอบคนที่หลอกฉันพูดเพราะเธอหลอกฉันฉันจะตายด้วยคำหวานฉันก็โอเคผมเชื่อว่าไม่มีหรอกครับแต่คำพูดที่จริงใจนั้นเนี่ยคนพูดเนี่ยต้องให้เกียรติตะกี้น้องพูดออกมาเองผมจับประเด็นอยู่การให้เกียรติเนี่ยก็คือต้องนั่งมองว่าถ้าคนฟังเขาชอบพูดคำที่ไพเราะสุภาพในความหมายของเขาเราต้องพูดไพเราะสุภาพแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดแบบเรากันเองเองข้ามึงกูแล้วเราคิดว่าสุภาพเราก็พูดในกลุ่มของเรา ถูกไหมครับนั้นจะสุภาพต้องขึ้นอยู่กับคนฟังขึ้นอยู่คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์แต่จริงใจแล้วเนี่ยต้องพูดกันด้วยคำที่ไว้ใจกันได้เพราะถ้าพูดหวานแต่ไว้ใจไม่ได้คุณก็ไม่อยากฟังจริงไหมครับ นั้นมันต้องมีทั้งจริงใจทั้งไว้ใจและเสร็จแล้วมันต้องมีคำว่านับถือกันด้วยต่อมาต้องพูดจาแบบที่ช่วยเหลือกันไม่ใช่พูดกันแบบตัดไมตรีเลยเช่นผู้หญิงเข้ามานะกลับมาบ้านใช่ไหมเราต้องนึกผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ครับ
เวลาแฟนมาผู้หญิงก็อยากจะเล่าเรื่องโน้นเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเล่าเรื่องโน้นเล่าให้ฟังถ้าผู้ชายที่ฉลาดฉลาดเขาก็จะพยักหน้าครับดีเนาะอะไรต่างๆเพราะเขารู้ผู้หญิงก็เล่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ชอบระบายค่ะ
แต่ถ้าไอ้ผู้ชายนี่ตัดบทฟังไปทำไม ใครจะเป็นแฟนคุณ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็สำคัญว่ามันต้องมีการช่วยเหลือกันสุดท้ายเนี่ยเวลาเราทำอะไรต่างๆเราจะเกิดผิดพลาดได้คำพูดที่เราอยากได้ยินก็คือเมื่อผิดพลาดแล้วเราให้อภัยกันนั่นทั้งหมดนั่นแหละก็คือคำพูดที่เราอยากได้จริงๆคือคำพูดที่จริงใจไว้ใจนับถือช่วยเหลือกันแล้วก็ให้อภัยกันถ้าเกิดมีคำพูดแบบนั้นมันจะหวานหรือมันไม่หวานเราก็อยากอยู่คนคนนั้นจริงไหมครับ
ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นเอดส์เนี่ยโอกาสมีแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะแค่5 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะควรสวมถุงยางก่อนที่จูกับจิ๋มจะแตะกัน
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว